คำถามอาจจะดู basic แต่ผมเชื่อว่าผมได้คำตอบที่ไม่ basic จากพี่แน่นอน เริ่มสร้างธุรกิจจุดที่ยากที่สุดในการทำธุรกิจเนี่ยมันคือตรงไหนพี่
คือจะไม่ได้ว่ามานั่งพูดว่าพี่ทำธุรกิจแล้วทุกอย่างจะสำเร็จนะมันก็ล้มลุกมาตลอดนะมันก็มีเจ๊งก็มีนะแต่เริ่มยากที่สุดคือการลุกขึ้นทำเนี่ยแหละคือคนทุกคนคิดธุรกิจคิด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 
อืม
แต่บางคนไม่ลองทำ
ครับ
ไอ้การเริ่มเข้าไปทำเนี่ยเอาใจเข้าไปทำสมมติพี่บอกจะเปิดร้าน ยากที่สุดคือการทำไมยังไม่ทำ ทำไมไม่ไปเช่าร้านแล้วทำ
อืม
เข้าใจไหม
ก็คือจุดที่ยากที่สุดคือจุดที่เราพร้อมที่จะทำหรือยังหาเหตุผลที่จะทำได้หรือยัง
ใช่ ใช่อะไรมาทำรายการวันนี้ทำไมไม่ทำตั้งนานแล้วอ่ะ
ติดโควิดครับ <laughs> ตอบแบบใจจ่อย
ใช่ป่ะมันก็ ใช่ไหมมันก็แบบ
เออใช่ใช่เดี๋ยวพี่พูดถูกทำไมไม่ทำตั้งนานแล้วอยากทำ
ใช่ว่า มันยาก ถ้ามันเราคิดว่ามันง่าย มันทำอะไรก็ได้
อื
เปิดร้านหมูปิ้งพี่ก๊อฟก็เปิดได้ใช่ป่ะ
ม อืม
จะเปิดร้านปาท่องโก๋ก็เปิดกันได้
ครับ
แต่เราทำไหมไม่ทำกันทำไม
อืมเพราะมันไม่ใช่ทางเรา
นี่งานมันมีทุกแบบแหละลงทุน 3,000 ก็ทำได้งานอะไรก็ได้
อืมอืมอืม
ถูกไหมถ้าเราขยับเขยื้อนอ่ะ
ครับผม
แต่เราแค่คิดแต่เราไม่ทำไม่กล้ามีความกลัว พี่มองตรงนี้มันกลายเป็นว่าท่านก็ไม่มีวันที่จะทำธุรกิจได้สักที
เพราะฉะนั้นอย่ากลัวตัดสินใจถ้าเกิดคิดว่าจะต้องทำแล้วต้องทำมัน
ใช่ ใช่ทำถ้ามันอยู่ได้แค่ปี2 ปีเราได้ประสบการณ์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่ผมคุยกับพี่มาเนี่ยคือการทำธุรกิจมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงพี่สามารถแนะนำได้ไหมว่าถ้าเกิดคนจะทำธุรกิจของตัวเองควรทำงานประจำมาก่อนเพื่อที่วันหนึ่งจะได้รู้ระบบแล้วก็เอามา
ใช่
ใช้ต่อ
ใช่ก็พี่มองว่า ถ้าไม่เรียนรู้ก่อน ธุรกิจอาจจะ ล้มได้ง่าย ทำไมถ้าเราไม่ผ่านงานมาก่อน
อืม อืม
บางคนเขาอาจจะทำธุรกิจแล้วรุ่งเลยก็มี
ครับ
มันอยู่ที่สมองคนนั้นว่าไหวพริบขนาดไหน
อ
แก้ปัญหาอะไรได้ไหมแล้วบางคนเด็กบางคนเก่งๆบางคนใช่ไหมเราเจอพวกที่แบบทำธุรกิจเก่งๆก็มี
ืม เจ๋งๆเลยก็มี
ใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าสมองเขาคิดอะไรอยู่เขาทำได้ไง
ก็คือมันก็เคส by เคสแล้วแต่คนไปว่าใครแบบไหนก็ตามทางแบบนั้นแต่สำหรับพี่พี่ก็แนะนำว่าเออก็ลองไปล้มลุกคลุกคลานดูก่อนเริ่มที่จะทำก่อนมันก็โอเคสุดแล้ว
ใช่เคส by เคส ใช่ ถูกต้อง คือถ้าจะให้ชนะทุกตาไม่มีหรอก
ครับ
มันก็ต้องมีล้มบ้างแล้วก็พร้อมที่จะล้มแล้วจะลุกไหม ภายในกี่วันลงตังไปเท่านี้ภายในกี่วันเราจะฟื้นขึ้นมาได้เราจะมีจิตใจที่จะทำต่อไหมหรือไปทำอย่างอื่นต่อไหมหรือว่าจะยอมแพ้กับมัน
เช็ดเค
โอเค
สุดว่ะสุดว่ะสุดว่ะอ่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆมาจะได้รู้ก่อนชาวบ้านเขา ว่ายล่ะกดเถอะ ทำ subscribe อะปุ่มแดงๆข้างล่างอะกดดิ แล้วกดกระดิ่งด้วย เออ จริงกดแล้วมันจะแจ้งเตือน จริงๆนะ ลองกดดูก่อนลองกดดูก่อนแล้วถ้าเกิดมันไม่แจ้งเตือนเดี๋ยวลองคุยกันอีกทีหนึ่งโอเคป่ะ เออกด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 